ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเกม Spirit Master ตำนานภูตถังซานที่มีการเปิด Open Beta ในวันที่ 3 เมษายนนั่นเอง ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำตัวละครในช่วงเริ่มต้น และวิธีการ reroll ID ผ่านโปรแกรม LDPlayer 9 ที่จะรีได้หลายจอมากๆ และเราจะต้องหาตัวละครเริ่มต้นตัวไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดโปรแกรม LDPlayer 9 นะครับ ให้เพื่อนนะครับทำการกดลิงก์ใต้คลิปนี้ของผมนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเด้งหน้าต่างตัวเกม Spirit Master ตำนานภูตถังซานนั่นเอง หลังจากนั้นครับเพื่อนๆให้เพื่อนกดที่คำว่าดาวน์โหลด Spirit Master นะครับผมกดดาวน์โหลดไป ตัวเกมจะดาวน์โหลดทางด้านขวาบนนะครับ เห็นไหมที่จะเป็นตัวไฟล์ของ LDPlayer นะครับ ให้ทำการกดเปิดไฟล์ได้เลย เมื่อเราทำการกดเปิดไฟล์นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ LDPlayer 9 ติดตั้งโดยเร็วนะครับ สามารถกำหนดได้นะครับว่าเพื่อนๆจะลงในส่วนของโฟลเดอร์ไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็จะลงใน Drive C เพื่อที่จะทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยรันได้เร็ว เพราะว่าลงในส่วนของ SSD นั่นเองนะครับ เมื่อพร้อมแล้วให้เพื่อนๆทำการกดติดตั้งไปได้เลยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถติดตั้งโปรแกรม LDPlayer 9 และเล่นได้แบบง่ายๆ และลื่นมากๆครับภายในเกม Spirit Master นั่นเอง โอเคครับ เมื่อเราทำการติดตั้งโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มหาตัวละครนะครับ เราต้องมาดู tier list ตัวละครก่อนว่าตัวละครที่ทางโปรแกรม LDPlayer เนี่ยเขาได้จัดให้กับเรานะครับ มีตัวละครแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะครับ นั่นคือประเภท AOE หรือ damage วงกว้างที่รุนแรงนั่นเอง 2 Single ครับก็คือ damage เดี่ยว 3 แทงก็คือตัวรับ damage ยืนแถวหน้าให้กับเรา และ 4 Healer ตัว heal ไปและเป็นตัวสำคัญภายในเกมมากๆครับ การที่ตัวละครในทีมของเราจะอยู่ได้นาน ตัว heal เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆครับ อันนี้ก็จะเป็น tier list ที่ทาง LDPlayer 9 จัดให้เรานั่นเอง เลื่อนลงมากันหน่อยละกันครับ อันนี้จะเป็นความหมายของสกิล AOE โจมตีหมู่นะครับ ตัวแรกที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ ก็เป็นระดับ Double S บวกนะครับ ก็คือเทพสมุทรนะฮะสำหรับเทพสมุทรเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีวงกว้าง หาตัวละครที่โจมตีหมู่เนี่ยจะช่วยใน phase ในการเคลียร์บอลในช่วง phase ที่ 1 ได้ค่อนข้างดีมากๆครับสำหรับการเคลียร์ wave แรกนะ ตัวนี้ผมบอกว่าน่าสนใจมากๆครับ ถ้าเราอยากจะสุ่มหาจริงๆนะ สามารถหาตัวละครนี้เป็นตัวเริ่มต้น ตัวที่ 2 ครับสำหรับเทพสงครามใต้มู่ไปนะครับ ตัวนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องสุ่มหาก็ได้ครับ เพราะทางตัวเกมเนี่ยจะทำการแจกเราเลยแบบฟรีๆ1ตัวละคร ที่เป็นระดับ Double S นะครับสำหรับไต่มู่ไปเนาะที่เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ login ต่อเนื่อง 7 วัน เพื่อนๆก็สามารถได้รับตัวละครนี้แบบฟรีๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเก็บไม่ได้ครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้ไม่ต้องสุ่มนะฮะ สุ่มแค่ตัวเทพสมุทรที่เป็น damage AOE ดีกว่านะครับอย่างต่อมาครับนั่นคือตัวเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวละครอาชูราเป็นตัวละครที่ดีมากๆครับ เพราะว่าเป็นการตีเป้าหมายเดี่ยวเหมาะสำหรับการเคลียร์บอลใน wave ที่ 2สำหรับ wave ที่2เนี่ยเรามีโอกาสที่จะเจอบอสหรือว่า monster ตัวใหญ่ตัวเดียวเลย การที่เราหาตัวที่ตีเดี่ยวแรงๆหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ แล้วก็ skill เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ OP แล้วก็ แรงมากๆในการสร้าง damage และที่สำคัญครับตัวเกมมีการจัดกิจกรรมทำภารกิจต่อเนื่องในช่วงเริ่มต้นเกมครับเพื่อนๆจะได้ตัวละครระดับ Double S บวกไปเลยแบบฟรีๆนะครับนั่นคือห้าวเทียงถังห้าวนะครับตัวละครตัวนี้นะแจกฟรีเอาจริงๆนะเพื่อนคือแจกฟรีตัวละครเนี่ย2ตัวแล้วนะครับตั้งแต่แท้งที่เป็นตั้งแต่ตัว damage ที่เป็นของเทพสงครามใต้มู่ไปนะครับที่เป็น Double S นะครับแล้วก็มีการแจกห้าวเทียนถังห้าวเนี่ยที่เป็น Double S บวกนะครับเนี่ยแค่ทำกิจกรรมในเกมคือคุณก็ได้แล้วในส่วนของตัวเริ่มต้นเนี่ยคือในทีมวางได้ 5 ตัว แล้วก็ตัว support 1นะครับผมและในส่วนของสายป้องกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซียนเล่นสเวียนะครับสวยนะเอาจริงอันนี้ก็น่าสนใจมากๆครับแล้วก็มีมังกรฟ้าเอ้ยมังกรฟ้าน่าสนใจนะครับอันนี้เป็นตัวละครระดับ Double S นะครับเป็นตัวแทงที่ยืนได้ดีมากๆตอนนี้ผมลอง test แล้วคือ work นะครับตัวนี้ถ้ารีหาได้ก็ดีครับแต่ในช่วงเริ่มต้นควรหา AOE เป็นหลักก่อนละกันนะครับส่วนสาย support เป็นสายที่สำคัญมากๆนะครับผมสาย support เนี่ยเราควรหา support ที่มีความสามารถในการ buff พลังโจมตี heal นะครับอันนี้จะเป็นอะไรที่จะช่วยให้คุณเนี่ยอยู่ในสนามได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองก็สามารถหาในจุดนี้ได้นะครับผมก็ถือว่าทางตัวเกมแนะนำตัวละครได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็มีในส่วนของตัวละครแจกฟรีน่าใช้เห็นไหมคือตัวละครแจกฟรีมีเยอะมากๆอันนี้ยังไม่ได้นับในส่วนของถังห้าวนะครับถังห้าวนี่คือเป็น Double S บวกและทำกิจกรรมแจกฟรีนะครับพวกนี้ก็แค่ login ต่อเนื่องก็ได้รับตัวละครไปแล้วโอ้โห คือจัด tier ได้ค่อนข้างดีแล้วก็แนะนำตัวละครน่าใช้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถจัดตามนี้ได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆครับสำหรับข้อมูลในรอบนี้นั่นเองโอเคครับเพื่อนๆเมื่อเรารู้ตัวละครที่เราควรรีหาแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการสุ่มตัวละครกันหน่อยละกันนะครับให้เพื่อนเล่นในผ่านในส่วนของบทที่ 1 กันก่อนนะครับหลังจากที่เราผ่านบทที่ 1 เสร็จแล้วนะครับตัวเกมจะมีในส่วนของการสุ่มกาชาให้กับเรานะครับอันนี้จะเป็นการตั้งชื่อนะเราก็สามารถตั้งชื่อไปได้เลยปุ๊บผมก็สุ่มๆไปก่อน ให้ตัวเกมสอนนิดนึงจากนั้นครับให้ทุกคนไปที่คำว่าหอวิญญาณยุทธนะครับทุกคนแล้วก็คลิกเข้าไปอันนี้จะเป็นหน้าต่างการอัญเชิญนะครับก็จะได้เพชรแล้วก็ตั๋วสุ่มทั้งหมดประมาณ31ใบนะครับก็มีโอกาสสุ่มได้3ครั้งที่เป็นครั้งละ10เนาะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างตัวละครในทีมนะครับก็จะเป็นป้องกันช่วยเหลือโจมตีแล้วก็โจมตีวงกว้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เรามีโอกาสได้รับกันไปนั่นเองถ้าพร้อมกันแล้วเราไปทำการสุ่มไปเลยครับมาครับ cutscene โอ้โหอลังอยู่นะแต่ทำไมชื่อผมไม่ขึ้นอ่ะ ชื่อไม่ขึ้นติ๊ก นี่เป็นสีแดงเหรอโอ้โห ได้ตัวระดับ A แต่เศษนี่เยอะอยู่นะ ไปครับครั้งที่2ครับ คือสุ่มทุกๆ10ครั้งครับจะการันตีระดับ A บวกให้เรา1ตัวแน่นอนครับแล้วก็มีโอกาสออกระดับ S นั่นเอง ปุ๊บนะครับนี่ S แล้วก็ Double S นะครับแล้วก็10ครั้งสุดท้าย ในระดับ A ปึ๊บ โอ้โห A บวก อันนี้เอาจริงอัพดาวสุดได้เลย แล้วก็ได้รับเศษระดับ S 2 เศษนะครับผมใน2ตัวละครเนาะหลังจากที่เราสุ่มไปแล้วนะครับถ้าไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการ หรือว่าออกตัวละครที่เราไม่ได้ใช้ครับเพื่อนๆสามารถ reroll ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไป reroll นะ อันนี้ก็จะทุกๆการสุ่มนะครับ เห็นไหมก็จะได้รับกล่องตรงนี้มาครับ แล้วก็เศษชิ้นส่วนให้เราสามารถเลือกเศษตัวละครที่เราต้องการได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ แล้วก็สะสมครบจำนวนเศษที่ต้องการเราก็สามารถ craft ตัวละครระดับ S หรือว่า Double S ตัวนั้นตัวที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆให้ทุกคนนะครับ กดออกเกมไปหน้าแรกได้เลยนะครับ กดกากบาทออกไป อันนี้จะเป็นขั้นตอนของการ reroll แล้วนะครับ ไปที่คำว่าตั้งค่านะ จากนั้นไปที่คำว่าแอปและการแจ้งเตือนนะครับ นี่จะเห็นคำว่า Spirit Master ตำนานภูตถังซานนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่คำว่าที่เก็บข้อมูล กดเข้าไป จากนั้นจะมีคำว่าล้างที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ก็กดตรงนี้แล้วก็ลบไปได้เลย เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถ reroll ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าจะรีแค่จอเดียวมันค่อนข้างที่จะนานใช่ไหมครับ นั้นเรามาทำการรีหลาย ๆ จอกันหน่อยละกันนะครับ วิธีการรีหลายๆจอนะครับทุกคน ให้เพื่อนนะครับกดไปที่โปรแกรม LDPlayer นะครับผมแล้วก็ให้เปิดฟังก์ชันนี้ของโปรแกรม LD ขึ้นมานะครับ อันนี้เราสามารถสร้างหลาย ๆ จอได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องการอันเก่าออกก่อนนะครับผมจากนั้นให้ทุกคนกดที่สร้างนะครับผมนี่เห็นไหมสร้าง emulator ใหม่กดเข้าไป แล้วก็ทำการสร้างใหม่เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องโคลนนะโคลนมันจะเป็นการโคลนข้อมูลอันเก่าใน LD แรกมาทั้งหมดนะครับ แต่ในส่วนนี้มันค่อนข้างที่จะดึงข้อมูลเยอะนะครับ เราเพียงแค่ต้องการรีหลาย ๆ จอแบบเร็ว ๆ นะครับ แล้วกดทำการกดปุ๊บแล้วก็สร้าง emu ใหม่นะครับ แล้วก็เซตได้เลยนะครับ นี่เอาเป็น LDPlayer 9 64 บิตนะครับ กดยืนยัน หลังจากนั้นครับเราจะได้โปรแกรมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดไปได้เลย นี่เห็นไหมก็จะได้มาอีกหนึ่งจอ ก็ขยับไปมุมซ้ายหน่อยครับรีสัก 4 จอ 5 จอเนี่ยก็เป็นอะไรที่ชิวๆ easy แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆก็ไปเอาไฟล์ APK ที่ผมได้ทำการสอนดาวน์โหลดในช่วงต้นคลิปนะครับ มาทำการติดตั้งใส่โปรแกรม LDPlayer ที่เพื่อนๆทำการโคลนนิ่งขึ้นมาแต่ละจอแต่ละจอได้เลยนะครับ ก็เพียงนี้ครับคุณก็สามารถกดเข้าเกมได้แบบง่ายๆครับและไม่ต้องแบบโหลดข้อมูลอันอื่นที่มันเสียเวลาเกินไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องล็อกอินในส่วนของ Google ด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีไฟล์ APK แล้วก็จะสะดวกในการ reroll ID นั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการ reroll และ tier ตัวละครในช่วงเริ่มต้นสำหรับเกม Spirit Master ตำนานภูตถังซานก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ